มิ้นต์ว่าไงข่าวลือแมทสงกรานต์จะแต่งงานกันแบบฟ้าแลบ จากประเด็นข่าวลือร้อนแรงว่าแมทภีรนีย์คงไทยกับแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์จะแต่งงานกันแบบฟ้าแลบ ซึ่งสาวมิ้นต์ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทองก็ถึงกับงง เพราะส่วนตัวไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน โดยล่าสุดเจอตัวสาวมิ้นต์จึงสอบถามข่าวลือดังกล่าว เจ้าตัวถึงกับงง เพราะเพื่อนไม่เคยบอกมาก่อน และแฟนหนุ่มภูผาก็ไม่รู้เช่นกันจริงเหรอไม่ทราบเองจริงๆ ไม่รู้ คือไม่มีใครบอกเราจริงๆ คุยกันล่าสุดก็คือตอนเจอกันแก๊งเฟอร์บี้ที่ไปภูเก็ตกัน คือต้องบอกว่าพี่น้องบ้านนี้เขาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน คนหนึ่งอยู่เขาใหญ่ คนหนึ่งอยู่กรุงเทพ แล้วพี่สงกรานต์เขาโตเมืองนอก แล้วพี่ผาเขาก็อยู่กับพี่สาวมากกว่า ก็เลยจะรู้เรื่องของพี่สาวมากกว่าพี่ชาย ถ้าเขามีข่าวดีจริงๆ เราจะยังไง ก็ต้องแล้วแต่เขา ถ้าเขาแฮปปี้ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ถ้ามีข่าวดีจริงๆ เราไม่ตกใจใช่ไหม ตกใจตอนนี้แหละ หัวเราะ ยังหรอกมั้ง แซงหน้าเราไหม แซงได้ไม่ติดค่ะ แล้วของเรายังไง ยังค่ะ ยัง คู่เราไม่สายฟ้าแลบค่ะ จะต้องมีการบอกกล่าวกันก่อน แล้วเราได้คุยกับแมทไหม ไม่ได้คุยเลยค่ะ ไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าตอนที่เขาคุยกันเราก็ไม่รู้เรื่อง และไม่เคยคุยว่าเป็นยังไง ก็แล้วแต่เขาแต่คาดว่าไม่น่าจะมีเรื่องให้ช็อกใช่ไหม ถ้าช็อกก็คงช็อกพร้อมกันแน่นอนค่ะ หัวเราะ